สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธานวิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Lifestyle นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ โดยที่ในวันนี้นะครับผมจะนำถึงวิธีการทำความสะอาดตู้แช่นะครับมาให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับหลายท่านอาจจะทราบอยู่นะครับว่าตู้แช่เองเนี่ยจะไม่มีระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัติดังนั้นเมื่อมีการใช้งานนะครับจนเกิดการสะสมของฟรอสหรือที่เราเรียกว่าเกล็ดน้ำแข็งนะครับที่อาจจะมาจากความชื้นในอากาศนะครับมาจากอาหารที่เรานำไปแช่หรือมาจากน้ำจากอาหารที่ออกเล็ดลอดมาจากภาชนะเกิดการสะสมนะครับซึ่งจะทำให้ในส่วนของประสิทธิภาพของความเย็นนั้นลดลงนะครับรวมไปถึงทำให้คอมเพรสเซอร์หรือว่าตู้แช่เนี่ยใช้พลังงานสูงขึ้นมากขึ้นหรือว่ากินไฟนั่นเองนะครับและหากว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็สำหรับเวลาที่เหมาะสมนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะกำหนดแบบตายตัว fix ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับปริมาณ frost ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับดังนั้นให้ท่านสังเกตนะครับหากว่ามี frost เกาะหนาหรือของที่เราแช่เนี่ยมันจับตัวกันนะครับเป็นแผ่นเดียวชิ้นเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็ควรที่จะทำการทำความสะอาดนะครับแล้วก็เริ่มการใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำความสะอาดตู้แช่นะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของผ้าแห้งนะครับที่เตรียมสำหรับเช็ดในส่วนของภายในหรืออาจจะภายนอกนะครับกระมังสำหรับที่จะรับน้ำนะครับทิ้งต่างๆนะครับเวลาเราซับน้ำออกมาหรือเวลาเราปล่อยมาจากท่อน้ำทิ้งนะครับหากมีความสกปรกนะครับก็อาจจะต้องใช้พวกน้ำยาล้างจานนะครับหรือใช้พวกฟองน้ำช่วยในการล้างทำความสะอาดนะครับก็สามารถล้างนะครับภายในได้ทุกส่วนนะครับหรือใช้ในส่วนของการเปิดน้ำเข้าไปนะครับจากก๊อกน้ำหรือในส่วนของภาชนะที่จะเทลงไปเพื่อทำการล้างเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการทำความสะอาดนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดในส่วนของปลั๊กไฟออกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ นำจุกนะครับปิดรูน้ำทิ้งของด้านด้านนอกนะครับออกนะครับรวมไปถึงจุกที่อยู่ด้านในออกด้วยนะครับซึ่งพื้นที่ที่จะล้างตู้แช่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดซักล้างก็จะดีมากนะครับเราจะได้ปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยออกไปได้ โดยง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ <coughs> รอให้ ฟรอสมันละลายนะครับเปิด ประตูทิ้งไว้นะครับนำ ของออกจากภายในตู้แช่นะครับแล้วก็เมื่อพร้อมที่จะล้างทำความสะอาดเราก็ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับใช้ ฟองน้ำนะครับล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า ออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ในส่วนของ ผ้าแห้งนะครับเช็ดทุกส่วนให้แห้งนะครับแล้วก็ปิดจุกหลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดจุกในส่วนของท่อน้ำทิ้งทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ เราก็สามารถพร้อมที่จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยก่อนจะล้างนะครับก็ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยแล้วก็นำ สิ่งของออกมานะครับรอให้ ภายในตู้นะครับมันละลายนะฮะจนที่เราสามารถจะล้างทำความสะอาดได้ก็ควรจะทำบ่อยๆนะครับยิ่งฟอสเกาะหนาเท่าไหร่ก็จะทำให้ตู้แช่ของเรากินไฟมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับทีมงาน Toshiba T Solution สวัสดีครับ